สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้อยู่กับลุงอีกเช่นเคยนะครับ ลุงมีพัสดุชิ้นหนึ่งนะครับ ส่งมาไกลเหลือเกินนะฮะ จากประเทศเกาหลีใต้นะครับ เป็นพัสดุ eBay นะครับ ชิ้นนี้สั่งจาก eBay เหมือนเช่นเคยที่เคยรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ส่งมาถึงลุงรีวิวของเล่นนะครับ บางกะปิกรุงเทพประเทศไทยนะฮะ ในตรงนี้จะต้องการ ส่งของ eBay จะต้องมีใบที่แจ้งเรียกว่า Custom Declaration นะครับ หรือ CN22 ตัวนี้ไม่ว่าคนขายคนไทย หรือคนขายประเทศอื่นๆ ถ้าจะส่งของเข้าประเทศจะต้องมีตัวนี้นะฮะ ถ้าสิ่งของนั้นมีราคาสูง อาจจะต้องจ่ายภาษีนำเข้านะครับ แต่สำหรับชิ้นนี้ราคาเพียง 8 ดอลลาร์นะครับ 8.99 เหรียญนะครับ ระบุของก็คือของเล่น จากคุณคิม แต่อ่านชื่อเขาไม่ออกนะฮะ เป็นพัสดุที่ส่งมาตรงจากเกาหลีเลยเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวลุงแกะเลยนะครับ ต้องตัดมุมนี้แล้วกัน ปรื๊ดมันคืออะไรนะ เป็นกล่องใหญ่มาเหลือเกินนะฮะ ไม่รู้ว่าข้างในจะมีของอะไรใหญ่หรือเปล่า แกะแล้วนะครับ ปริง โอ้ เขาบอกว่า Dear customer เดี๋ยวเราอ่านดูซิ โอ้ อย่าเพิ่งขาด Dear customer, thank you for your purchase. I hope La Tienda 2015 brought you a little more happiness in your life. เขาบอกว่า โอ้ ขอบคุณลูกค้านะ หวังว่าร้านของเราเนี่ย ก็คือชื่อ ID เขาเนี่ย จะนำ ความสุขให้ ไม่มากก็น้อยเนาะ โอเค เรามาแกะดูข้างใน ปึ้ง โอ้ อันนี้เป็นของเล่นหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เป็นโฟมกันกระแทกนะครับ ข้างในที่เราได้นะฮะ จะเป็นชิ้นนี้นะครับ มาจากประเทศบ้านเกิดเลยนะฮะ ส่งตรงมาถึงมือลุงเลย นั่นก็คือ รถโรโบคาร์โพลี เจ้าโป๊กนั่นเองนะครับ เจ้าโป๊กโรโบคาร์โพลี ปกติถ้าซื้อ ในประเทศไทยจะเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ โป๊ก แต่ลุงก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ไม่รู้อ่านว่าอะไรเนาะ ก็เป็นภาษาเกาหลีแหละเนาะ ภาษาอังกฤษมีไหมดูสิ มีแต่ชื่อบริษัทนะครับ ที่เหลือก็เป็นภาษาเกาหลีหมดเลย โอเค เรามาแกะกันว่า มาจากบ้านเกิดจะเป็นยังไงนะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ การจัดแพ็กเกจ แม้แต่กล่องนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าเพียงแต่ภาษาไม่เหมือนกับบ้านเราเท่านั้น นี่คือเจ้าโป๊กนะครับ โป๊กเป็นรถแมคโครนะครับ รถแบ็คโฮนั่นเองนะฮะ ล้อเขาทั้งหมด จะมี3ล้อนะครับ ที่เหลือส่วนอื่นๆขยับไม่ได้นอกจากล้อ3ชิ้นนี้นะฮะ นี่เป็นตัวตัก แมคโครเขานะครับ ขยับได้2ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือตรงแขนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวบุ้งกีตรงนี้ขยับได้นะครับ โป๊กของเรา เก็บพับเก็บได้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ หน้าตาหล่อไหมครับ เวลาทำงานนะครับ หมวกช่างจะเป็นแบบนี้ถอดได้ไหมดูสิถอดไม่ได้นะครับ ไม่สามารถถอดออกได้ จะจำลองหัวเขามาจากหมวกของช่างนะครับ คนทำงานในไซต์งานก่อสร้างจะเป็นหมวกลักษณะนี้เนาะ ด้านหลัง ก็เป็นรูปนี้นะฮะ มีไฟ เตือนนะครับ เวลาทำงาน ด้านข้างเป็นล้อตีนตะขาบนะครับ ดูอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีล้อ เรียกว่าแทร็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟนะครับ เป็นไฟกระพริบทำงาน ดีใจจังเลยที่ได้ตัวนี้มาโป๊กวิ่งให้เพื่อนๆดู สวัสดีครับ โป๊กเก็บแขน นี่หน้าตาโป๊กชัดๆนะครับ ชัดมาก โป๊กลองตักอันนี้ ใหญ่เกินไป หนีบไว้ก็ได้ นี่นะฮะ นี่คือหน้าตาของเจ้าโป๊กของเรา เอามาเล่นเป็นเกมได้นะ เกมกระโดด ตึงตึงตึง โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับการรีวิวของเล่นชิ้นต่อๆไปอย่าลืมกด Subscribe ช่องลุงนะฮะ ลุงจะหาของเล่นใหม่ๆมาให้เด็กๆได้ดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับ และพบกันใหม่สวัสดีครับ